มีปัญหากับการสื่อสารในองค์กรไม่เชื่อว่าเรามีความสามารถนี้ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าเราตบตีตัวเองอยู่อะค่ะ ชื่อบั๋มค่ะอาชีพนักวิจัยค่ะก่อนหน้านี้คือเรามีปัญหามากในการแบบไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะเราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเราเป็น pleaser คนหนึ่งในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เชื่อว่าเรามีความสามารถนี้ การเรียนมันเหมือนได้มาตอกย้ำศักยภาพของเราที่เรามาพบว่าที่เราไม่มั่นใจตอนเราขึ้นเวทีหรือว่าเรามีปัญหากับการสื่อสารในองค์กรอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ทักษะ skill อะไรมากมายแต่มันอยู่ที่ความเชื่อข้างในที่มันบล็อกเราไว้อะค่ะมาเจอน้องๆที่นั่งใกล้กันแล้วเราก็ผลัดกันบอกว่าเออเราเป็นคนแบบไหนที่เขาเห็นในตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยบางอย่างเราก็ยังไม่เห็นแล้วเขาเห็นบางอย่างเราก็เห็นแล้วแล้วมันก็ตอกย้ำความเชื่อของเราว่าเออเรามีศักยภาพในการทำสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรเงี้ย ครูหม่อน energy เยอะมากไม่อยากจะให้เปรียบเทียบแต่ว่าคือมันเรียนมาแล้วทั้งสองคลาสทั้งครูเงาะทั้งครูหม่อนอะนะ energy ไม่ต่างกันเลยค่ะสิ่งที่เราได้รับมันเท่ากันมันเหมือนกันเลยค่ะอยากแนะนำมากๆเลยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าเรากำลังตบตีตัวเองอยู่อะค่ะการเรียน Selflove มันช่วยเราเหมือนพยุงชีวิตเราเลยถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญดีมากๆค่ะ